สวัสดีครับนี่นะครับ มาอีกหนึ่งที่นะครับ ที่นี่นะครับขนาด 30 คูณ50 ตกใจ อะไรของเอง เอา มาเล่นด้วยมาเล่นด้วยแหมพลาดตกใจเลย นี่นะครับ30คูณ5 33คูณ53นะครับ พูดผิดเลยตกใจ มันมาเล่นด้วย ผมนึกว่ามันมา จะมาเล่นกัดผม <laughs> นี่นะครับ ช่วงฝนตกนะครับ ก็ค่อนข้างทำงานยากนะครับ นี่ก็ตกไปแล้วนะครับ แต่เราก็ ตอนที่เราเอาหินเข้านะครับ เราก็กลัวว่า จะไม่พอนะครับ จะไม่พอก็เลยเอาข้าวเยอะไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้อง ไล่ขูดออกนะครับ เพราะว่าเราต้องไล่ระดับนะครับ นี่งานระดับเราค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ นี่ฝนตกนะครับเนี่ย ฝนตกเมื่อกี้นะครับตกหนักนะครับเนี่ยน้ำขังเนี่ยนะครับ น้ำขังเลยนะครับ แต่ว่า พื้นไม่มีนะครับ ไม่มีเปียกนะครับ แห้งนะครับ นี่ก็กำลังไล่ ช่วงนี้กำลังไล่ ปรับระดับนะครับ นี่นะครับ ถมไว้เยอะเกินนะครับ สูงกว่าระดับเยอะมากนะครับ เลยต้องไล่เกลี่ยไล่ปรับกันนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ กี้ฝนตกนะครับ ฝนหยุดก็มานั่งไล่ทำงานกันนะครับนี่ ก็ไม่ต้องกลัวครับนี่นะครับ ข้างนอกนี่ฝนตกเป็น หลุมเป็นบ่อน้ำขังนะครับนู่นด้านนอกนะครับ แต่ว่าในสนามนี่แห้งเลยนะครับนี่เดินนี่ไม่มี น้ำขังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีของเล่นนะครับ ของเล่นให้ นี่นะครับ ข้างนอกนู่นนะครับ น้ำขังนะครับ ตกน้ำขังเลยนะครับ แต่ในสนามเนี่ยนะครับ ไม่มีนะครับ แห้งแก๊กเลยนะครับ